สมการข้อนี้นะคะเป็นเศษส่วนอีกแล้ว โอเค น้องๆ เราต้องมาวางแผนกันก่อนว่าเราจะทำยังไงกับข้อนี้ดี สมการข้อนี้ด้วยความที่มันเป็นตัวแปรเดี่ยว แล้วก็มันมีเศษส่วนติดกันมา อย่างแรกเลยนะ ก็คือ เรากำจัดตัวส่วนก่อนจ้ะ เจ็ด สี่ แปด และ สิบหก หาคอรนอก่อน เออ หาคอรนอก่อนนะคะ เพื่อความง่าย เราหาคอรนอนะคะ คอรนอ คอรนอของ เจ็ด สี่ แปด และ สิบหก นะคะ คือ หนึ่งร้อยสิบสอง โอเคจ้ะ เราจะเอา หนึ่งร้อยสิบสอง คูณทุกตัว ทุกตัวนะ เลยนะคะ เอาล่ะ พี่ปั้นก็เขียนก่อนนะคะ x ส่วนเจ็ด หนึ่งส่วนสี่ เขียนห่างๆกันหน่อยค่ะ เอาเว้นที่ไว้นะคะ เอาล่ะ การที่พี่ปั้นบอกว่าเอา หนึ่งร้อยสิบสอง คูณทุกตัว คืออย่างนี้นะคะ น้องๆ ใส่วงเล็บไป เขียน หนึ่งร้อยสิบสอง ไว้ข้างหน้า แบบนี้เลยค่ะอือหือ มันอาจจะดูยิ่งใหญ่อลังการในบรรทัดแรกค่ะ เดี๋ยวพอบรรทัดหลังๆเนี่ย เราก็จะตัดกันครบนะคะ เอาล่ะ หนึ่งร้อยสิบสอง น้องจะเห็นว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยมันตัดกันลงตัวนะ โอเค เอา หนึ่งร้อยสิบสอง ตั้งหารด้วยเจ็ดจ้ะ ได้ สิบหก โอเคนะ ได้ สิบหก พอดี หนึ่งร้อยสิบสอง หารสี่ ได้ ยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสิบสอง หารแปด ได้ สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง หารสิบหก ได้ เจ็ด โอเค ถัดไปเขียนลงมาเลยจ้ะ สิบหก คูณกับ x ลบ ยี่สิบแปด คูณกับ หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่ คูณ x บวกด้วย เจ็ด คูณ สาม อันแน่น้องๆจะเห็นแล้วใช่ไหม มันจะกลับตัวเลขมันจะตัวส่วนนะคะ จะหายไปหมดละ โอเคนะ เรามาทำการคูณเลยนะคะ เป็น สิบหก เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับ สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเอ็ด เอาล่ะ เอ้ย ดูหน้าตาดีอ่ะ ดู ดูตัวเลขน้อยลง <laughs> โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ เดี๋ยวพี่ปั้นจะย้ายมาฝั่งนี้นะ คือใจอ่ะ เวลาทำแก้สมการนะคะ เราจะต้องเอาตัวแปรไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ให้มันอยู่เป็นโดดเดี่ยวคุณน่ารักเลยฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นย้ายไปนะ ไปต่อแถวด้านหลังนะคะ อย่าแซงคิว ย้ำ อย่าแซงคิวนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็เหลือ ยี่สิบเอ็ด อย่างเดียว โอเคนะ ค่อยๆย้าย ลบ ยี่สิบแปด มันเป็นตัวเลขเปล่าๆ ไม่มีตัวแปรเลย ย้ายจ้ะ ไปอยู่อีกฟากหนึ่ง ย้ายไปอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ ไปต่อหลัง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบแปด เอาละ ฝั่งนี้หนูก็เขียน สิบหก เอ็กซ์ ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ อืม สิบหก เอ็กซ์ ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ อันนี้ได้ สอง เอ็กซ์ จ้ะ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบแปด นะคะ น้องจะได้ สี่สิบเก้า โอเค สอง นี่นะคะ สอง เอ็กซ์ นะ มันคือ สอง คูณกับ x อยู่ สอง คูณกับ x อยู่ เพราะฉะนั้นย้ายไปฝั่งขวาจ้ะ จากคูณย้ายไปหารนะคะ จากคูณย้ายไปหารนะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นก็จะกลายเป็น x เท่ากับ สี่สิบเก้า ส่วนสอง นะ สี่สิบเก้า ส่วนสอง สี่สิบเก้า ส่วนสอง ก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า จ้ะ นี่คำตอบของข้อนี้นะคะ เป็นทศนิยม ติดมานิดหน่อยไม่เป็นไร น้องๆลองฝึกดู ไม่ยากค่ะ แต่แค่อย่าใจร้อน มีสตินิดนึงเวลาทำนะคะ